พวงมาลัยไหมครับ
โอ้ย โอ้ย
ไอ้นี่แกอยากตายหรือไงวะ ไม่เห็นเหรอว่ารถเขาขับมาขับมาขวางทางแบบเนี้ยคนเขายิ่งรีบๆอยู่นะเว้ย
ผมขอโทษครับ
ไอ้เบ เราทำเขาเจ็บนะไปว่าเขาแบบนี้ได้ไง
ท่านประธานครับผมผมขอโทษนะครับ
เออคุณ ผมต้องขอโทษนะ เป็นไรเปล่า
ผมไม่เป็นไรครับ ผมผิดเองนะครับ ที่ไม่ดูตาม้าตาเรือ
นี่คุณเป็นหมอเนี่ย
เอ่อใช่ครับ
เป็นหมอแล้วทำไมคุณถึงมายืนขายพวงมาลัยแบบนี้ล่ะ
เรื่องมันยาวนะครับ พอดีคนไข้ของผมได้รับอุบัติเหตุนะครับ ถ้าผมไม่ยอมออกมาขายพวงมาลัยให้ คนไข้ก็จะไม่ยอมพักฟื้น จะออกมาขายเองครับ
โอ้โห นี่มันนอกเหนือหน้าที่หมอเลยนะเนี่ย
พอดีคลินิกของผมเป็นคลินิกการกุศลนะครับ คนไข้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีรายได้ เจ็บป่วยที รายได้ก็หดหายหมดเลย ผมก็เลยสงสารนะครับ
โอ้หมอนี่สุดยอดจริงๆยังไงพวงมาลัยเนี่ยเดี๋ยวผมเหมาหมดเลยนะ
เออแต่ว่า มันเละหมดแล้วนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ยังไงผมเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวงมาลัยมันเละแบบนี้
ใครบอกล่ะครับ ผมเองต่างหาก ที่ผิด ไปยืนทะเลอะทะล่าขวางรถคุณ
ท่านประธานครับ เราต้องรีบไปแล้วนะครับเราต้องไปตามคุณผู้หญิงนะครับ
เออจริงด้วย ถ้างั้นน่ะคุณเอานามบัตรของผมไป ถ้ามีอะไรให้ผมช่วยโทรหาผมได้เลย
ขอบคุณครับ พวงมาลัยเละแบบนี้ ขายไม่ได้แน่เลย คุณป้า เดินออกมาทำไมครับเนี่ย ขายังไม่หายเลย
ขายพวงมาลัยหมดไหมคะหมอ
เออ ขายหมดแล้วครับ ผมบอกคุณป้าแล้วไงครับ ว่าคุณป้าไม่ต้องกังวลนะครับ เออ นี่ครับคุณป้า เงินที่ขายพวงมาลัยได้ อะไรครับป้า
ค่ารักษาพยาบาลป้าไง
เออ ไม่เป็นไรครับป้า หมอรักษาฟรีนะครับ ไม่คิดเงิน
รักษาฟรี อย่างนี้คลินิกก็เจ๊งพอดีกัน
อ๋อไม่เป็นไรจริงๆครับ
งั้นก็เอาเป็นว่าป้าให้ค่าขายพวงมาลัยวันนี้ก็แล้วกัน
ไม่เป็นไรครับป้า หมอทำด้วยความเต็มใจนะครับ เอ่อ ผมว่า ป้าไปนอนพักเถอะนะครับ ไปครับ
เอางั้นก็ได้
ค่อยๆนะครับ ค่อยๆนะครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
เอ่อ คุณป๊อป มาถึงที่นี่เลยเหรอครับ
ก็ใช่น่ะสิคะ แต่คงไม่ต้องบอกหรอกนะคะ ว่าดิฉันมาที่นี่ทำไม ค่าเช่าตึกที่เปิดคลินิกเนี่ย คุณหมอค้างฉันมาสามเดือนแล้วนะคะ
เอ่อ คุณป๊อปครับ ผมขอเวลาอีกสักเดือนได้ไหมครับ ผมสัญญาว่า จะหาเงินมาจ่ายให้คุณป๊อป ทุกบาททุกสตางค์เลยครับ
คงไม่ได้หรอกค่ะ ฉันยอมคุณหมอมาสามเดือนแล้วนะคะ แต่ฉันก็เห็นที่คุณหมอเปิดคลินิกช่วยเหลือคนยากไร้นะคะ แต่จะทำยังไงได้ล่ะคะคุณหมอ ฉันก็ต้องกินต้องใช้เหมือนกัน แล้วอีกอย่าง คุณหมอเล่นไม่เก็บค่ารักษาคนไข้แบบเนี้ย แล้วคุณหมอจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าเช่าที่ฉันล่ะคะ
เอ่อ จะให้เก็บได้ไงล่ะครับ ลำพังเงินค่ากินข้าวของพวกเขาเนี่ยยังไม่มีเลยครับ
ฉันก็แค่แนะนำวิธีหาเงินให้คุณหมออะค่ะ แต่ถ้าคุณหมอไม่ทำ ดิฉันอาจจะต้องเชิญคุณหมอย้ายออกนะคะ
คุณป๊อปครับ ถ้าหมอย้ายออกไป คนยากไร้ตาดำๆอ่ะ จะไปรักษาที่ไหนล่ะครับ เวลาเจ็บป่วย
อุดมการณ์เนี่ยมันกินไม่ได้หรอกนะคะคุณหมอ ไม่รู้ล่ะ ฉันให้เวลาคุณหมอแค่อาทิตย์เดียว ขอตัวนะคะ
ท่านประธานครับ นี่เราก็ตามหาคุณผู้หญิงมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ ยังไม่มีวี่แววว่าจะเจอเลยอะ
ฉันก็ได้แค่หวัง ว่าคุณหญิงจะปลอดภัยมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่ง แต่ฉันจะไม่ละความพยายามที่จะตามหาอย่างเด็ดขาด
พวงมาลัยไหมครับ เหลือพวงสุดท้ายแล้วนะครับ พวงมาลัยไหมครับ
เอ๊ะ นั่นมันคุณหมอที่ขายพวงมาลัยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ครับ นี่เขายังไม่เลิกขายพวงมาลัยให้คนไข้อีกเหรอครับเนี่ย
พี่ครับ พวงมาลัยไหมครับ ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับ พวงละยี่สิบบาทครับ อ่า ขอบคุณครับ
น่าดีใจแทนคนไข้พวกนั้นจริงนะ ที่มีหมอดีๆแบบนี้
เขาทำไปทำไมครับ มันได้อะไรขึ้นมาครับ ถ้าคลินิกขาดรายได้อะผมว่ามันต้องเจ๊งเข้าสักวันหนึ่งนะครับ
เบ แกขับรถตามหมอคนนั้นไปซิ แล้วไม่ต้องถามอะไรมาก ทำตามคำสั่งฉันก็พอ
โอโอเคครับ
อ้าวคุณหมอเป็นยังไงคะได้ข่าวว่าไปขายพวงมาลัยมา
เออคือว่า
คุณไม่ต้องพูดอะไรแล้วล่ะค่ะดิฉันมาทวงตามสัญญาจ่ายมาค่ะไม่มีก็เชิญย้ายออกไป
ค่าเช่าทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
คุณ คุณนั่นเอง มาที่นี่ไงครับเนี่ย
ผมก็ให้คุณขับรถตามหมอมาสิ ผมบอกหมอแล้วใช่ไหม ถ้ามีอะไรติดต่อมาที่นามบัตรของผม
แต่นี่ มันเป็นปัญหาส่วนตัวของผมนะครับ ไม่ใช่ปัญหาของคุณสักหน่อย
ปัญหาอะไรกันครับหมอ นี่ถ้าหมอย้ายออก หมอคิดดูว่าจะมีคนไข้สักกี่คนที่ต้องเดือดร้อน ผมเองก็อยากจะทำการกุศลเหมือนกัน ให้เงินค่าเช่าไม่กี่บาท ถ้าช่วยเหลือคนอื่นได้ ผมยินดีที่จะช่วย ว่าไงครับ ค่าเช่าทั้งหมดเท่าไหร่
เดือนละหมื่นห้า สี่เดือนก็หกหมื่นค่ะ
ผมให้เลยแสนห้าล่วงหน้าอีกครึ่งปี
คุณครับ คุณไม่ต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้นะครับ ผมเกรงใจ
ไหนบอกว่าเป็นคลินิกการกุศลไงก็นี่ไงผมกำลังทำการกุศลอยู่ สิ่งที่หมอทำอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่ผมทำอยู่ก็เป็นสิ่งที่ดี มีอะไรที่ทำให้หมอไม่สบายใจด้วยล่ะ
งั้นไม่มีอะไรแล้วดิฉันขอตัวนะคะ
ผมต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะครับ คุณได้ต่อชีวิตคนยากไร้อีกหลายชีวิตเลยครับ ถ้าผมไม่เจอคุณเนี่ย คลินิกของผมต้อง ปิดไปแล้วแน่ๆเออว่าแต่ คุณอยู่แถวนี้เหรอครับ เผื่อว่างๆเนี่ย ผมจะแวะไปขอบคุณคุณอย่างเป็นทางการนะครับ
เปล่าหรอกผมเนี่ยกำลังตามหาภรรยาผมอยู่ ภรรยาผมเป็นอัลไซเมอร์ หายออกจากบ้านไปเป็นอาทิตย์แล้ว ผมกำลังตามหาอยู่นะ แต่ก็ยังไร้วี่แววอยู่เลย
เอ่อถ้ามีอะไรผมช่วยเนี่ย บอกผมได้เสมอเลยนะครับ ถ้ามันจะตอบแทนบุญคุณครั้งนี้ได้
ขอบใจมากนะหมอ
คุณเป็นคนดี ผมขอให้เจอภรรยาของคุณไวๆนะครับ
ถ้างั้นผมขอตัวไปตามภรรยาผมก่อนนะ
หมอ กลับมาแล้วเหรอ
คุณป้า ออกมาทำไมครับ
ไม่เป็นไร ขาป้าหายแล้ว
คุณหญิง คุณว่าอะไรนะครับ อย่าบอกนะครับว่า คุณป้าท่านนี้คือ
ใช่ คนนี้แหละภรรยาผม คุณหญิงคุณอยู่นี่เองผมตามหาคุณอยู่ทุกวันเลยรู้ไหม หมอครับ ภรรยาผมอยู่ที่นี่ได้ไง
เรื่องมันยาวนะครับ คือว่า
หมอคะหมอ หมอช่วยด้วยค่ะ หมอช่วยด้วยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็ป้าคนนี้สิคะ แกขายพวงมาลัยอยู่ แล้วแกถูกรถชนจนขาเจ็บเนี่ยค่ะ
ปล่อยฉัน ฉันจะไปขายพวงมาลัย
ดูท่าทางแล้วอะสติไม่ดีแล้วนะคะเนี่ย เจ็บขนาดนี้แล้วอะฉันจะพามาหาหมอ แต่ยังยืนยันที่จะไปขายพวงมาลัยให้ได้เลยค่ะ
ปล่อยนะ ฉันจะไปขายพวงมาลัย
เอาไงดีคะหมอ
ใจเย็นนะครับป้า เออเดี๋ยวป้านั่งลงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูแผลป้าก่อนนะ
ก็ได้ ถ้าป้าให้ดูแล้วน่ะ หมอต้องให้ป้ากลับไปขายพวงมาลัยนะ โอ๊ย โอ๊ย
สงสัย ป้าจะขาแพงนะครับ เดี๋ยวผมทำแผลแล้วเอาผ้าพันไว้ให้ ป้านอนพักที่นี่ก่อนนะครับ
ไม่เอาป้าจะไปขายพวงมาลัย
ป้าครับ อย่าดื้อสิครับป้า ป้าบาดเจ็บอยู่นะครับ ป้านอนพักตามที่หมอสั่งเถอะนะ
ถ้างั้นหมอก็ไปขายพวงมาลัยแทนป้าสิถ้าไม่งั้นป้าก็ไม่พักป้าจะไปขายเอง
โอ๊ย เออ ก็ได้ครับป้า แต่ป้าต้องสัญญากับผมนะครับป้า ถ้าผมไม่ขายพวงมาลัยแทนป้าเนี่ย ป้าจะนอนพักที่นี่ครับจนกว่าจะหายดี
สัญญา ป้าสัญญา
เออหมอจะไปขายพวงมาลัยจริงๆเหรอคะ
ไม่เป็นไรหรอก หมอว่างพอดีเนี่ย ถือว่าเป็นงานเสริม
แบบนี้นี่เองขอบใจมากนะ ที่ดูแลภรรยาผมเป็นอย่างดี
นี่มันเรื่องจริงเหรอครับเนี่ย ผมดีใจด้วยนะครับ ป้าครับ ครอบครัวป้ามารับแล้วนะครับ
คุณเป็นใคร
สามีของคุณไง เป็นพ่อของลูก ลูกของเรามีอยู่สองคน ชื่อต้นกับตาล คุณจำได้ไหม
เออฉันจำได้แล้ว
อื ม
คุณคะกลับบ้านเราฉันคิดถึงลูก
ไป เดี๋ยวเรากลับกัน ไปเจอลูกเราที่บ้านนะ ขอบคุณมากนะหมอ ถ้าไว้มีโอกาสเนี่ย ผมจะมาตอบแทนหมอที่ดูแลภรรยาผมเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรครับ แค่นี้ผมก็ซึ้งน้ำใจของคุณแล้ว ดีใจด้วยนะครับ
เรากลับกันนะ
ผมเชื่อมาเสมอว่า คนเราควรเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ก่อนจะเป็นผู้รับ แล้ววันนี้ มันก็ได้พิสูจน์แล้วว่าการเป็นผู้ให้ไม่เคยสูญเปล่าจริงๆ